ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็เป็น
เรียนเชิญนะครับคุณสุรศักดิ์
พิธีบำเพ็ญกุศล
เกรียงเกล็ดนะครับ
วันคล้ายวันมรณภาพพระครูวิมลสมณวัตรหรือหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโม
จุดธูปเทียนที่หน้ารูปเหมือนหลวงพ่อขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
วันที่ สิบหก พฤศจิกายนของทุกๆปีนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ครบรอบ หก ปีที่หลวงพ่อเพี้ยนได้ มรณภาพนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ทางวัดและ ลูกศิษย์ มาร่วมกัน ทำบุญนะฮะบำเพ็ญกุศลให้กับหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ นี่ก็จะมีพระภิกษุสงฆ์นะครับ ที่มาร่วมพิธีนะครับวันนี้นะครับ
ครับและต่อไปเรียนเชิญทุกท่านนะครับตั้งใจ
ฝั่งนี้ก็จะมีลูกศิษย์นะ นี่มาจากสิงคโปร์นะครับ
บูชาพระรับศีลพร้อมๆกันนะครับ
ทีมงานโปรคิมยองนะ ทีมงานแปดแปดแปด
อิมินาสกาเลนะ
นะครับ
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ
นี่ก็ ท่านมหาใหม่นะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา ขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะยี
สาธุ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินุปาทินานุปาทา นิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสิกาธัมมาอัจฉัตตารัมมนาธัมมา หิทารัมมนาธัมมา อัจฉัตตปหิทารัมมนาธัมมาสนิทัสสนะสัพปติกาธัมมาอนิทัสสนะสัพปติกาธัมมาอนิทัสสนะปฏิกาธัมมา อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโย อุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโย อาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
สาธุ
ตอนนี้พระภิกษุสงฆ์ก็ได้สวด จบแล้วนะครับ เป็นพิธี ถวาย ผ้าไตรนะครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุจันติ เตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสั ง อูปสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังอุปสโมสุโข
ตำบลโพนทองวัดสว่างอารมณ์นะครับกราบอาราธนานิมนต์นะครับทั้งสิบรูปนะครับด้วยความเคารพครับ ติภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะธัมมนิยามสุตัง พรูทมังคะลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง สรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสัง สรณังคัจฉา มิยะถาปิเสลาวิปุราณพังอาหาจปัต ตาสมันติจาปิ ปัจจัน ตถาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิ ยา ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา ตวาอาจิกติเกเสติปัญญเปติปัตตเปติวิหรติ อุตตาเนกโรติสัพเพสังขารา จาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวา คตานังทิตาวสาภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเกเสติปัญญเปติปัต วิวรติวิปัจติอุตตาเนกโรติสัพเพสังขารา ภาวะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวเวติปัตตเปติวิวรติวิปัจติอุตตาเนกโรติสัพเพ อนัตตาติธรรมโวจะภะคะวาอาตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุนติ
สาธุ สาธุ สาธุ